ช่วงเวลาสั้นๆ แต่มีความหมายยิ่งใหญ่มาก
ทุกเวทีที่มีปนัดดาวงผู้ดีนั่นหมายถึงว่าเวทีนั้นต้องมีความบริสุทธิ์ยุติธรรม
ไม่ล็อกมงครับ
อาจจะเป็นประสบการณ์แรกสำหรับใครหลาย ๆ คน หรือบางครั้งอาจจะเป็นประสบการณ์สุดท้ายของใครอีกหลาย ๆ คน
เข้มแข็งอันเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของ Miss Universe Thailand นะครับ
ซ้อมเดินจริงแต่ว่าในพื้นที่ที่เป็นยังเป็นพื้นที่โรงแรมอยู่นะคะทีม stage ก็มาตีพื้นที่ให้เทียบเคียงกับของจริงมากที่สุด แต่ก็ยังไม่ใช่100%ต้องบอกก่อนว่าโชว์เนี่ยมันใหม่มาก มัน fresh มากกับวงการนางงาม วิธีการเดินวิธีการ present เนี่ยมันแตกต่างออกไป น้องก็ยังมี get บ้างไม่ get บ้างนะคะ แต่ก็เข้าใจกลิ่นของมันแล้วว่าใน preliminary มันควรจะออกมาเป็นยังไง เราไม่ได้เรียงเดินตามลำดับหมายเลขเนาะ เราเรียงตามลำดับโชว์ที่มันเหมาะสมที่มันสวยงาม พอน้องๆเองถ้าได้เห็นภาพมันก็จะมีแบบมีไป pose ปลายทาง 1 คนบ้าง 3 คนบ้าง 2 คนบ้างอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเนี่ยคือสิ่งที่ใหม่มากใน Miss Universe Thailand ค่ะ คือการซ้อมเนี่ยมันคือการซ้อมจนกล้ามเนื้อร่างกายมันจำอะมันถึงจะทำให้โชว์ออกมาดีที่สุด ดังนั้นมีโอกาสซ้อมเมื่อไหร่เราซ้อมอยู่เรื่อยๆ เพื่อให้โชว์ออกมาดีที่สุดอยู่แล้ว
Walk and slide. One, two, four, five, six, seven, and one.
คือวันนี้เราก็จะทำให้น้องเข้าใจมากที่สุดในส่วนของ blocking ต่างๆ แต่พรุ่งนี้เราจะได้ไป walk through run through กันที่เวทีจริง ๆ เลย ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งคือน้องๆเองก็คง วันนี้ทุกคนใส่เต็มร้อยแหละ แต่ไอ้100%ของวันนี้มันจะถูก drop ทันที เพราะว่าที่จริงมันใหญ่กว่านี้บ้าง ดังนั้นมันต้องให้น้องอ่ะมีมากกว่า 100 ไปก่อน แล้วหลังจากนั้นมันจะลดลงมาพอดีเท่ากับพื้นที่ทั้งหมดในหอ
เอาละค่ะ หลังจากช่วงเช้านะคะที่สาวๆ ของเราได้ซ้อม Big Rehearsal ไปแล้วแบบจุกๆ บอกเลยว่าอลังมากทุกคน แต่ว่าตอนนี้นะคะ สาวๆ ของเราก็กำลังเตรียมตัว เดี๋ยวพาไปแอบดู โอ๊ยสะดุดเดี๋ยวพาไปแอบดูนิดนึง Rock and Roll.
สวัสดีค่ะคุณชารีนา
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวก่อน Introduce yourself.
ทรีนาบัวเจสตอนนี้ดำรงตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand ค่ะ
How do you feel today?
โอ้วันนี้ I feel like it's bringing back old memories and I want to wish all the girls good luck. I know this is a once in a lifetime opportunity. Give it your all. อย่าคิดมากและเครียดและสนุกทุกอย่างนะคะ
ขอบคุณน้องทารีน่ามากๆ I'm support you next year นะ
หลังจากห้องดำฮะห้องดำเป็นการค้นหาตัวตนเชิงลึก แต่ว่าวันนี้ต้อง put on a show นะฮะวันนี้ก็คือเรื่อง perform มันไม่ใช่แค่ perform แต่มันต้องโชว์ด้วยต้องทำโชว์ด้วยคะแนนอยู่ตรงนั้นจริงๆฮะว่าช่วงเวลาสั้นๆ แต่มีความหมายยิ่งใหญ่มาก
สำหรับวันนี้นะคะ เปิดตัวในฐานะกรรมการค่ะ แน่นอนค่ะ ทุกเวทีที่มีปนัดดาวงผู้ดีนั่นหมายถึงว่าเวทีนั้นต้องมีความบริสุทธิ์ยุติธรรม
ไม่ล็อกมงครับ เพราะว่าผมมาอยู่ในกระบวนการทั้งหมดล็อกไม่ได้ เพราะว่ามันเก็บคะแนนทุก EP
ปีนี้ตัดสินยาก คือปกติน่ะ เวลาใครเข้า 30 คนพี่จะไม่รู้ พี่จะไม่ดูหน้าเลย เพราะว่าในฐานะพิธีกรเราจะไม่bias ว่าชอบคนไหน
แล้วกรรมการแต่ละคนก็ไม่คุยกัน
การเลือกของบุ๋มบุ๋มมาด้วยความจริงใจค่ะ และก็มาด้วยเหตุและผลว่าคนคนนี้ทำไมถึงเหมาะสมกับตำแหน่งนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นจริง ๆ ว่าใครสมมงจริง ๆ นะฮะ
อยากจะฝากถึงน้องๆนะคะ เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด
อย่างเดียวที่ทำให้น้องพลาดได้ก็คือ ความตื่นเต้นความประหม่า
ลดความตื่นเต้น เพราะทุกวินาทีคือประสบการณ์ที่สำคัญ และมันจะทำให้น้องมีความสุขกับการประกวดค่ะ อย่าเครียด
I love you like a love song baby สวัสดีค่ะ ก็ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ปกติเราเป็นแฟนนางงามเหมือนกันค่ะ แล้วก็ดูแล้วก็แบบไม่เคยมาดูของจริง แต่พอครั้งนี้มาปุ๊บก็มาได้มาร้องเพลงเลย แล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบมันเห็นทุกอย่างเลยอะค่ะ แล้วก็เห็นน้องๆถึงความพยายามมากๆ เราก็เลยรู้สึกว่าทั้งตื่นเต้นแล้วก็เราก็เชียร์ด้วยเหมือนกัน มันก็เลยกลายเป็นผสมกันงงไปหมดเลย
ดีๆนะ อันนี้แนะนำตัวพอกลับเข้ามา วิ่งไปเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำนะคะ ไม่ต้องรอใครไม่ต้องรอเพื่อน ไม่ต้องเมาส์มอยนะ เราทำเวลาตัวเราเองนะคะ
ค่ะตื่นเต้นมากค่ะ เรียบร้อยหน้าผมไปทุกคนค่ะ ก็ตื่นเต้นกำลังจะใกล้ขึ้นแล้ว
หลังจากการที่แบบเหมือนเราซ้อมกันมาหลายวันนะคะ วันนี้ก็แบบเหมือนแบบ เป็นวันที่เราได้โชว์ของแล้วอะไรเงี้ย
กราบสวัสดีแฟนนางงามทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับกราบสวัสดีทุกคนที่ชมไลฟ์อยู่และทุกคนที่ชมผ่านทาง PPTV HD 36 นะครับ เพราะฉะนั้นในปีนี้รอบ prelim
แล้วก็มองซ้ายหน่อย มองซ้ายเสร็จแล้วไปโค้งที่ปลายโค้งเสร็จมองขวานิดนึงและเลี้ยวซ้ายกลับเพื่อเข้าประตู6
So just everything as
ค่ะ MUT 14แองจี้สุพิตาพรหมศรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ MUT 09 นะคะ นุกธิตาริเกสรค่ะ ก็คือวันเนี้ย ถือว่ายอมให้น้องละกัน เพราะว่าน้องการแสดงมากไม่ไหว
ค่ะจะบอกว่าตอนแรกแองจี้อ่ะก็ไม่ทราบนะว่ามีไฟแอบซ่อนอยู่ พี่ดีไซเนอร์มาเซอร์ไพรส์ทีหลังแองจี้ก็โอ้โอเค จัดไปค่ะแม่
ซื้อเลย
แค่นี้แค่ prelim นะเดี๋ยว final นี่แบบจี๊ดแน่เลย
I love you like a love song, baby. I love you like a love song, baby. And I keep I love you like a love song, baby. คุณเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนค่ะ
And it feels like I've been like a dream come alive, incredible. And I want you to know, baby, I love you like a love song, baby. And I keep, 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 keep. No one compare, you stand alone. To every record I own. Yeah, and I keep
เข้มแข็งอันเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของ Miss Universe Thailand นะครับ ที่จะมีสาวงามเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่จะได้ผู้ครอบครองมงกุฎอันทรงเกียรตินี้ครับ
ก็เรียบร้อยนะคะ 8 รางวัลกับ 5 คนจุกๆ น้องแอนนาสัญญากับพี่ณชาแล้วว่าจะให้
ไปค่ะ
เดี๋ยวเรียกข้าวมือ
อันนี้ อาจจะเป็นประสบการณ์แรกสำหรับใครหลาย ๆ คน หรือบางครั้งอาจจะเป็นประสบการณ์สุดท้ายของใครอีกหลาย ๆ คน เพราะฉะนั้นคุณมี moment ณตอนนี้ละจากผู้หญิงเป็นร้อยๆเหลือแค่ 30 เต็มที่แล้วก็สนุกค่ะ